รวมสุดยอดมายากลไพ่ที่ผมสามารถเล่นได้แล้วเอฟเฟกต์ค่อนข้างที่จะโคตรพ่อโคตรแม่ดีเลยครับท่านผู้ชมโยสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง k.k Diy ด้วยครับวันนี้นะครับผมมีมายากลไพ่นะครับเป็นสุดยอดรวมสุดยอดมายากลไพ่ที่ผมเล่นได้นั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะ วันนี้ก็จะมาเล่นให้ดูนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมมันจะมีกลที่ผมคิดค้นขึ้นมาด้วยนะครับสองสามกลนะจริงๆมันมีเยอะกว่านี้แต่ว่ามันเป็นกลเล็กๆน้อยๆอ่ะผมก็ไม่อยากจะเอามาลงใช่ไหมล่ะผมก็อยากจะได้แบบว่าเอาคลิปที่มันมันแบบว่าเป็นกลที่แบบเจ๋งที่สุดที่ผมสามารถเล่นได้เลยนะครับผมเป็นนักมายากลยังไงผมชื่นชอบในศิลปะการแสดงมายากลทุกวันนี้ผมก็ยังเข้าเรียนคอร์สสอนกลออนไลน์นะครับที่ว่าเขามีคอร์สเอ่อสองร้อยเก้าเก้าบ้างร้อยเก้าเก้าบ้างอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไป เอ่อไปศึกษาไปเรียนนะครับผมไป ซื้อความรู้เขามานะครับท่านผู้ชมนะตอนนี้ผมก็ยังเรียนอยู่นะผมก็เรียนมายากลเรื่อยๆนะครับแล้วก็คิดค้นมายากลเองด้วยนะครับอย่างเช่นพวกมายากลเสกเหรียญเสกอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็มายากลเสกแบงค์อะไรอย่างเงี้ยนะครับท่านผู้ชมนะอันนี้ไม่ใช่แบงค์นะมันคืออะไรวะ บัตรการ์ดน้ำมันอะไรสักอย่างโอเค จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยครับ
โอเคนะครับกลนี้ผมบอกเลยว่าผมเป็นกลที่ผมไปเจอมานะครับไปดูช่องช่องอื่นมานะครับแต่เขาไม่ได้สอนหรือว่าไม่ได้เฉลยอะไรนะครับแล้วทีเนี้ยผมรู้ว่ามันต้องทำยังไงนะครับผมก็เลยลองเอากลนี้มาลองคิดค้นดูนะครับมาลองเล่นดูนะครับว่าเขาทำกันยังไงก็เลยได้มาเป็นแบบนี้นะครับอันดับแรกนะครับผมเลือกไพ่ไปใบหนึ่งครับดูแล้วจำไว้เลย จำได้แล้วนะฮะ เอาไพ่ใส่ไปประมาณนี้ แล้วผมจะตัดไพ่แบบนี้ ตอนนี้ผมหมดสิทธิ์ control ไพ่แน่นอนนะครับวิธีการจะหาไพ่คนดูได้เนี่ยเราต้องทำตำหนิไพ่แต่ว่าถ้าเราจะมางอไพ่เลยมันก็จะไม่แฟร์มันจะไม่ใช่มายากลครับผมแค่บอกเนี้ย ผมทำให้ไพ่ใบหนึ่ง พิเศษกว่าเขา มันจะมีไพ่ใบสีฟ้าอยู่คุณเห็นหรือเปล่า
เห็นนะ
อยู่ใบหนึ่ง นอกนั้นเนี่ยเป็นสีแดงหมดเลย ทีนี้เนี่ยผมให้ดูก่อนนะ ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นสีแดงหมดเลยโอเคไหม
อือฮึ
ทีเนี้ยไพ่ใบที่คุณเลือกเมื่อกี้เป็นเลขอะไรฮะ
เจ็ดดอกจิกฮะ
ดีดนิ้วที่หนึ่ง เจ็ดดอกจิกแต่สำหรับนี้เป็นสีอะไรฮะ
สีแดงฮะ
แต่เจ็ดดอกจิกดันมาเป็นสีฟ้าเพราะฉะนั้นแล้วถ้ามันไม่ใช่สีแดงมันก็ถึงมันจะเป็นเลขเจ็ดดอกจิกแต่มันก็ไม่ใช่ไพ่ที่คุณเลือกเพราะไพ่ที่คุณเลือกเป็นสีแดงโบกนี่ครับเมื่อกี้เป็นสีฟ้าใช่ไหม กลายเป็นสีแดงไปที่เรียบร้อยแล้ว
ว้าว
กลไพ่ชุดที่สองเนี่ยผมบอกเลยมันจะเป็นมายากลไพ่ย้อนเวลานะครับกลเนี่ยเป็นกลที่ผมศึกษามานะครับท่านผู้ชมนะผมก็โคตรชอบเลยนะครับมันเป็นกลที่แบบว่าแฟร์ๆเลยนะครับทีเนี้ยช่วยเลือกไพ่มาใบหนึ่งฮะ โอเคดูแล้วจำไว้เลยครับ ใส่ไพ่ไปประมาณกลางๆกองตัดไพ่แบบนี้ทีเนี้ยจะทำการสับไพ่ทีหนึ่งแบบนี้ ใบบนใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ฮะ
โอเค แล้วผมก็จะทำการกรีดไพ่ทีนึงแบบนี้ครับ ทำให้มันยากขึ้นโดยการสลับไพ่แบบนี้ครับท่านผู้ชม ตอนนี้ไพ่คละกันมั่วซั่วไปหมดเลย บางครั้งมันก็จะมีคว่ำหงาย หงายคว่ำและบางครั้งนะครับ มันก็จะมีหลังชนกันแบบนี้ ด้านล่างใช้เลขที่คุณเลือกไหมครับ
ไม่ใช่ฮะ
โอเค ที่เนี่ยไพ่เนี่ยของคุณมันน่าจะอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่ง เพราะว่ามันมันเกิดจากการที่แบบผม พลิกไพ่ไปมาไปมาไพ่ตอนนี้เสีย ผมจะพาคุณย้อนเวลากลับไปณจุดหนึ่งที่ไพ่เนี่ย คว่ำหมดเลยยกเว้นไพ่อยู่ใบหนึ่งตีสองครั้งครับ สามครั้งสี่ครั้งก็ได้ ไพ่ที่คละกันเมื่อกี้ คว่ำหมดเลยยกเว้นไพ่อยู่ใบหนึ่งไพ่ที่คุณเลือกเป็น A โพดำใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ
โอเคครับ กลเนี่ยจะเป็นมายากลที่โคตรเวอร์ครับนักมายากลไม่สามารถจับไพ่หรือว่าอะไรได้แค่ให้คนดูเนี่ยจำครับ ผมจะคัดไพ่มาจำนวนหนึ่ง เอ่อเอาเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับกองนี้ไม่ใช้นะครับวางไว้นี่ก่อน <coughs> ทีเนี้ยสับไพ่แบบนี้ คุณช่วยจำไพ่มาใบหนึ่งผมจะหันหลังแล้วคุณแตะไพ่ใบนั้นให้กล้องดูนะโอเคไหม ได้ยังฮะ
ได้แล้วฮะ
โอเค แจกไพ่เป็นสามกอง ผมจะถามอย่างนี้ครับไพ่ที่คุณเลือกอยู่กองไหนครับแค่บอกว่าอยู่กองไหนแค่นั้นแหละ
กองสองฮะ
โอเค ตอนนี้อยู่กองไหนฮะ
กองสองครับ
ผมจะทำการสับไพ่ คุณจำไพ่ที่คุณเลือกได้ใช่ไหมฮะ
ได้ฮะ
ทำการกลับไพ่แบบนี้ครับ ตอนเนี้ย ไพ่มันคละกันมั่วซั่วหมดเลยเหมือนกลที่สอง ความหงาย แล้วก็หงายคว่ำแล้วก็มี หลังชนกันแบบนี้ ด้านล่างไม่ใช่นะฮะ
ไม่ใช่ฮะ
โอเคคุณจำไพ่ที่เลือกได้ใช่ไหม
จำได้ฮะ
แน่นอนนะครับ <coughs> กลเนี่ยผมหันหลังผมไม่เห็นไพ่ มีแต่คุณกับคนดูเท่านั้นที่เห็นไพ่ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ดีดนิ้วทีหนึ่งอย่างนี้ ไพ่ที่คุณเลือกเนี่ย ใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ
โอเคครับ โอเคนะครับผมตัดไพ่แบบนี้ สวิงคัทสับไพ่ทีหนึ่ง ทีเนี้ยอ่ะ คุณเอาไพ่ไปดูนะแล้วเลือกไพ่ คลี่ไพ่ออกมา เลือกไพ่ใบใบหนึ่ง อ่าสเปซให้ก็ได้ อืม ให้กล้องดูว่าเป็นเลขอะไรดูแล้วจำไปเลยฮะ หมดสิทธิ์ control ตอนนี้เนี่ยไพ่มันก็อยู่ประมาณกลางๆกองไพ่ ตัดไพ่ก่อนครับแบบนี้ แล้วก็ตัดจากล่างขึ้นบนแบบนี้ ทำตามได้นะ ให้ดูไพ่ก่อน ไพ่เนี่ยคละกันมั่วซั่วหมดเลยโอเคไหม
โอเค
เอ่อ ตอนนี้ผมจะทำการทำนายไพ่ที่คุณดู ผมว่านะไพ่ที่คุณเลือกเนี่ย มันน่าจะเป็นสีแดงใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ
โอเคตอนนี้ผมไม่รู้ว่าไพ่ของคุณนั่นน่ะอยู่ตำแหน่งไหนเพราะฉะนั้นนะผมจะเก็บ วันนี้ มาแบบนี้ ตัดไพ่แบบนี้ครับ ตอนนี้ได้เบาะแสอยู่อย่างหนึ่งก็คือไพ่ที่คุณเลือกเนี่ยมันน่าจะเป็นสีแดงดูหลังไพ่กันนะปกตินะโอเคไหม
อืม
โอเค <coughs> ดีดอย่างเงี้ย นี่ไพ่ที่คุณเลือกห้า
ไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่เหรอครับ
อือฮึ
อ่าไม่เป็นไรครับเลขห้า คว่ำไว้นี้วางไว้นี่แล้วก็ตัดไพ่จากล่างขึ้นบนแบบนี้ ปึ๊บปึ๊บ เลขห้าข้าวหลามตัดเมื่อกี้โบกอย่างนี้ฮะ ให้คุณดีดนิ้วให้ผมทีหนึ่ง ไพ่ที่คุณเลือกเป็นเลขอะไรฮะ
สี่ข้าวหลามตัดแดงฮะ
แล้วเลขห้ามันไปอยู่แห่งหนใดคุณมาดูนี่ มันจะมีไพ่อยู่ใบหนึ่งเนี่ยคว่ำหน้าไว้ไพ่ที่มันคว่ำหน้าไว้ก่อนหน้านั้นผมเปิดมาเป็นเลขอะไรฮะ
ห้า
นี่ผมจะพาไปดู กลกลชุดนี้นะมันเป็นกลที่แบบว่าคุณพ่อคุณแม่บังเอิญเลยผมจะแจกไพ่แบบเนี้ยไปเรื่อยๆนะแล้วคุณช่วยบอกหยุดตรงไหนก็ได้โอเคไหม
โอเค
อ่ะเริ่มครับจะบอกว่าหยุดตรงไหนก็ได้ฮะ
หยุด
โอเคตรงนี้นะฮะเอากองนี้ไว้นี่ก่อนผมจะทำการสับไพ่แบบนี้ สับไปเรื่อยครับสับไปเรื่อยสับไปเรื่อย โอเค แล้วก็ลองสุ่มไพ่ใบนี้มาก่อนใบนึง โอเควางไว้นี่ก่อนนะ เอ่อ วางไว้นี่ก่อนทีเนี้ย แจกไพ่เป็นสามกองแบบนี้ครับ กองเนี้ยสามกองเนี่ยคุณบอกหยุดเองถูกไหมฮะ
ถูกต้องฮะ
ผมสุ่มหยิบไพ่มาใบหนึ่งเป็นไพ่คำทำนายผมลองเปิดดูเป็น A หัวใจ ดีดนิ้วทีหนึ่งเป็นไปได้ไหมว่าสามกองเนี่ยมันจะเป็น A หัวใจเหมือนกัน
ไม่มีทางเป็นไปได้แน่นอน
คุณลองเปิดใบบนทั้งสามกองนี้ดู
ขออนุญาตเปิดฮะ
โอเคครับ
โอเคนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับกลบางอย่างเนี่ยผมคิดค้นเองนะ จริงๆผมคิดค้นเองผมเป็นคนที่ชื่นชอบเกี่ยวกับมายากลมากๆเลยครับ มายากลเนี่ยมันทำให้ เรารู้สึกว่าเราเนี่ย เด่นขึ้นมาอีกนิดหนึ่งเพราะว่ามายากลนี่คือการ entertain นะครับผมเราจะ พาคนดูนะครับผมเข้ามาอยู่ในเนื้อเรื่องของเรานะครับแล้วเราก็ดำเนินเนื้อเรื่องของเราเนี่ย ให้คนดูเนี่ยว้าวทึ่งนะครับกับเนื้อเรื่องของเราที่เราพยายามจะสื่อออกมานะครับมายากลน่ะมันไม่ใช่สิ่งหลอกลวงหรอกครับ มายากลน่ะมันเป็น เรื่องพิเศษ แต่ถ้าได้เดทเนี่ย จะพิเศษกว่านั่นเหรอโคตรหล่อเลยให้ตายที่นี่ มันก็เป็นมายากลที่ผมคิดขึ้นมานั่นแหละครับท่านผู้ชม บางอย่างนะแล้วกลบางอย่างผมก็เป็นคนที่ผมเรียนมาอะไรเงี้ย ผมก็อยากจะเป็นนักมายากลที่แบบว่ามีความสามารถเยอะๆกว่านี้นะครับแล้วก็เอาไว้ไปเล่นกับเพื่อนๆนะครับผมเผื่อมีโอกาสนะฮะจริงๆวันหยุดนี้ผมว่าจะกลับต่างจังหวัด แต่ไม่มีใครกลับครับ เอ่อพ่อแม่ไม่ได้กลับแล้วก็ เอ่อป้า กับลุงแกก็ไม่ได้กลับอะไรอย่างเงี้ยผมก็ ก็ไม่ได้กลับเหมือนกันนะครับผมก็ต้องอยู่นี่นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับอยู่เนี่ยวันหยุดผมก็จะหาคลิปมาลงให้เพื่อนๆได้ดูนะลงแบบยาวๆเลยครับหวังว่าเพื่อนๆจะไม่เบื่อผมนะครับผม โอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ